สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มพาพี่น้องมาจกปูค่ะ เนี่ยเธอหยิบไอ้เนี่ยเธอ ฉันเหยียบเอาแล้วเนี่ย ออกมาละตัวหนึ่งเห็นปะ ค่ะ ตัวแรกแหกหมาน
เหยียบมานี่นี่
นี่ค่ะ พี่น้อง ตัวแรกแหกหมานแล้วค่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะ จกนำไฮ่นาค่ะ นั่น สองตัวให้พี่น้องเบิ่งได้เถอะ สองตัวค่ะ นี่ฮูหนึ่งค่ะ เห็นปะ มันจะไปเหยียบตันแล้วบ่ เพิ่นอยู่กลางไฮ่นาสิตัวน้อยเนาะ เพิ่นยังขุดบ่เก่ง เพิ่นยังขุดดินแก่นบ่เก่ง ขุดปูกลางไฮ่นาค่ะพี่น้อง ขุดกะปูกลางไฮ่นา มาเด้อค่ะ ได้หลายแน่เลยล่ะค่ะ แต่ว่าสาวเฉิ่มก็จะเอาต่อก็เลยถ่ายพี่น้องได้รับชมนำกันอีกเนาะค่ะ ตัวนี้อยู่บ่ตัวนี้
น่าจะตัวนี้
ไหนบ้าง เอาเธอจับถืกแล้วไปเนี่ย จับถืกอีปูแล้วค่ะ
ไม่หลอกอะไรข้าอยู่นี่
เห็นบ้าง เห็นละ มา พี่น้องเบิ่งเลย เห็นปะ มา ขึ้น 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 ขึ้นมา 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 นั่น มาละ พี่น้อง นี่ ล้างก่อนนะเธอ ค่ะ ปูที่ได้มาค่ะ ลงเลยค่ะ นี่ เธอ สวัสดีท่านผู้ชมนะเธอ
สวัสดีครับ
<laughs> หัวแลงเนาะค่ะ พาพี่น้องมาขุดกะปูค่ะ หาขุดกะปูนำกัน ขุดกะปูหาเลาะไปค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำไฮ่นานี่นำแน่ นำคันแทนานำแน่ ต้องเบิ่งซอยกันค่ะ เบิ่งขวยนี่ดูค่ะ มากระดอกกระเดือแท้บัดนี้
หัวเนี่ย
โอ้ เพราะนี่ที่เธออาจจะบ่เลิกก็ได้
หาด้วย
เอาตรงไหนมาบ่เลิกติ
แต่มันตัวใหญ่
แล้วก็ตัวใหญ่เนาะ ข้างในจังซี่เนาะ เบิ่งเด้อ ตัวใหญ่เด้นี่พี่น้อง ดูสิ
เอามาปาดข้างหน้าเลยเพิ่น น้ำหัว
เลิกอีหลีบ่ล่ะเธอ ว่าเลิกปานไหนซ้ำ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ พี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวงามพร้อมค่ะ นี่ ฮูนี่รับรองใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยเนาะเธอเนาะ แบบนี้ อาจจะเลิก อาจจะบ่เลิก <laughs> เห็นแล้วว่าผู้เดียวนึงนะ บ่ได้ก้นซ้ำค่ะ เราบอกให้ปูหนีบขึ้นมาสั่น เวลามันหนีบมันจะหิวอันตอนขึ้นมานะคะ โอ้ นี่ ไหนอะ เอาง่ายอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวค่ะ นี่แทบจะบ่ได้ก้นค่ะ เหยียบเอาค่ะ นั่น นี่
นี่สิครับ
จังซี่ใช่ว่าต้องมีฮูล่ะ จะเบิ่งดู เบิ่งดู มีปะ มีเหรอ เห็นปะเธอ เสียงเขียดแต่ในห้องแอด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 ได้ยินมื้อนี้ มาก้นปูเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มาก้นปูนำสาวเฉิ่ม เอาปูไปป่นค่ะ ป่นกับปู แต่ว่ามื้อนี้สาวเฉิ่มว่า ตอนนี้หัวดำสิเอาไปดองไว้ตำบักหุ่ง
หายาก
หายาก ยามเราอยาก ยามเราอยากเนาะ บ่มีบ่ะ นี่ฮูนี่ชัวร์แน่นอนเนี่ย ใหม่ๆ ฮูไปทางนั้นพุ้น เห็นบ่ โอ้ ฮูใหญ่อยู่ต้นเนาะ เห็นแล้วซั่นค่ะ เห็นปูหรือเปล่า เห็นปูหรือเห็นฮู <laughs> โอ้ บ่ได้เซียนจกปูตัวเนี่ย เซียนจกปูอยู่นี่เองพี่น้อง โอ้ ได้อีกแล้วค่ะ เนี่ย เบิ่ง นี่ค่ะ ตัวนี้ได้แล้ว นี่ว่าฮูปูน่ะเธอ
แม่น
บ่
โอ้
ใส่ บ่เห็น อันนี้ได้ปู ปู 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 ของฮูนี่แล้วเนี่ย เออ นั่นละ ฉันเห็นว่านึงเนี่ย มันมามีฮูเข้าไปอีกวะ บ่แม่น โอ้ย เธอเกี่ยวไปจากขี้ดิน นำขี้ดินแล้วด้านด้า อีปูแง้มๆ เข้าไปว่าไง พี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง เห็นปะ น่ะ นึกว่าแม่นฮู ไป ไปแล้ว เขียดน้อยค่ะ มาพี่น้อง เห็นละ มื้อนึงฮูเขียดเธอ มื้อนึงฮูเขียด ฉันไปเอานะ ฮูเขียด ฮูเขียด เห็นปะ เห็นแล้วปะ มาดูค่ะ ปืด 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 ปืด
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ปะ โอ้ โอ้ กล้ามโค้ง กล้ามโค้งอีกละ กล้ามโค้งค่ะ มาดูค่ะ โอ้ กล้ามโค้งอีกแล้ว ไปค่ะ นี่สงสัยอยู่เนี่ยค่ะ มีบ่ สัวเบิ่งดู บ่แม่นว่ะ ขี้ดินงามซื่อๆ บ่ <laughs> นี่นะแม่นบ่เนี่ย
พี่แม่น เราลอกขึ้นทางนี้
แม่นบ่ เพราะว่า เด้อีหลี แม่นอยู่คันยังเสียเนาะ โอ้ ฮูใหญ่แท้ น่ะ เพิ่งจกเด้อเถอะ
หมดแล้ว
ฮูใหญ่แฮง โอ้ ปีหน้าใจ หน้าฝนมาถ้าเบิ่งได้เห็ดออกหลายปีนี้ พุ้นน่ะ กกสะแบงใบล้นคัก เห็ดอันก้นโคกกับเห็ดอัน อิหยังก็ เห็ดก้นโคกกับเห็ดถ่านค่ะ นะ เอารอเบิ่งกันเนาะค่ะ เห็นละ คันว่าหนีบมือนี่แปลว่าเห็นแล้ว
ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่จังค่ะ เป็นยังไงเธอ คือกดว่าเห็นโตแต่คือว่า หนีบละ เอา เอา กวดละ กวดละ เออ โอ้ เบิ่งค่ะ เอาละ ล้างก่อน พี่น้อง
ตัวใหญ่
พุ่นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ ล้างยังบ่ออก เดี๋ยวค่อยไปล้าง พี่น้องดูนี่ เห็นปะ ดินแอดแลดอยู่นี่ โอ้ มันปิดไว้แล้ว หูใหญ่ดิเนี่ย หูใหญ่ปะ โอ้ย เกือบไปสับหัวเพิ่น มึงดู อย่าเพิ่งจับก็ได้เถอะ ให้พี่น้องมึงเล่นดิค่ะ ว่าละ อยู่มอๆ ซ้ำ ไม่ปกอยู่ โอ้ สอง โอ้ หูใหญ่แท้ คน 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 คนค่ะ สองหูติดกันเลย ใบสะแบงปิดอยู่ หึ เห็นแล้วหวะ
มันเป็นปูเลย
ปูหรือก้อนหินล่ะ ปู ปูอีหลีบ่ บ่เลิกตัวสนะ นี่มันดินแก่นบุล่ะเนาะ โอ้ย กามโคงอีกแล้วเบิ่งพี่น้อง กามโคง มีสองหูเด้
หูเดียวกัน หูขึ้นหูลงหูเดียวกัน
บ่ หูเดียวกันซ้ำค่ะ ไปพี่น้อง ย่างหาเลาะค่ะ เลาะกะปูเนาะค่ะ นางงามกับนางสายค่ะ นางงามกับนางสายสั่น นางงามกับคุณสาย ปุ่นค่ะ ค้นหาปูอยู่ปุ่น สะเสริมไปค้นหาหูนะคะ หาอีก หาหูอีปูค่ะ ยามแล้งแต่ว่ามีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางท่านมันก็สิว่าคลิปเก่า เบิ่งสาวเสริมมาโลดเด้อค่ะ ถ้าไม่คลิปปีกายนี่ก็บ่อ้วนตอนนี้ <laughs> ปีนี้อ้วนขึ้น แปลว่าคลิปใหม่เด้อค่ะ ไปหาปูนำกันอีกก่อนค่ะพี่น้อง สิตกน้ำ ขี้ใหม่ๆ อยู่ หัวค่ำแล้วนั่นตะเว็น ค่อยแล้ว อยู่ปะ ว่าแล้ว ได้ฉันก็ได้ประโยชน์อยู่เด้อ
โอ้ คือแต่ละหู
<laughs> คือว่า เลิกติเถอะ แต่ว่าเห็นโตอยู่ว่ะ
ตัวนี้
เปียกหมดละ เอา เอา เอา
โอ้ เป็นตัวแล้วตัว
ตัวใหญ่คักติเถอะ
นี่
ตัวใหญ่คักแล้วว่าพี่น้อง เอา เอา ยังบ่ได้อีกหวะ เอา ได้บ่เอา ได้บ่เอา โอ้ รีบแขนแล้วตัวน่ะเธอ มันบ่ได้อีกอะ
มันนอนหนีบลง
หวังว่ารอบนี้คงจะได้เด้อ ได้ปะ เอา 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 มีซีรีส์ไปเนี่ยค่ะ โดนเติบละ โอ้ ทั้งส่งทั้งเสื้อเปียกหมดละ รุ่นนอนเอา เปียกหมดละ เอา คือแล้วไปรอบเนี่ย เอา เอายากกระดอกกระเดือแท้ โอ้ เอาเก่งดู ถือกล้ามโค้งอีกตัวน่ะ กล้ามโค้งพี่น้อง มึงดู พูดน่ะ เอายากหลายตัวเนี่ยค่ะ จนหมดพลัง ไปค่ะ เลาะต่อค่ะ แน่พี่น้อง โอ้ ดูค่ะ งามเนาะ มีแต่ตัวงามค่ะ แล้วพี่น้อง อันนี้เฮือนเฮาเด้อนี่ค่ะ ทางเทิงนานี่แหละ เห็นอีกแล้วค่ะ น้องเยมกับอันน้องโบ๊ทมาจกเอา ที่ตั้งหลายมื้อนั่นน่ะ มื้อเป่งน้ำของใส่ใหม่ๆเนาะเธอเนาะ ในหมู่ดำมีทุกท่าค่ะมื้อนี้ <laughs> ได้ทุกท่าอีหลี เห็นแล้วค่ะ ได้ ตามจนได้ โอ้ งามเติบ งามเติบ ใส่เลย ไปไหนพี่น้อง ได้ละ ได้ปูดองแล้วเนาะค่ะ ไปเสริมผ้าเอาไปล้างความสะอาดแล้วก็ไปดองพี่น้อง ดองสูตรปูดองแบบใดเนาะค่ะ ให้มันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไปเสริมผ้าไปดองค่ะ ไปล้างน้ำความสะอาดแล้วสิดองสู่พี่น้องเบิ่งพร้อมละ รสดอกค่ะ เอา เอา น้ำยังมาเลย เขาใส่หมดผักได้อยู่เด้นี่พี่น้อง เออ ล้างให้น้ำแน่ น้ำใสดีนี่ มาเถอะ สนุกไปล้างในหั่นล่ะ เธอล้างรถบ่ ล้างเป็นบ่ พี่น้อง มุมนี่เถียงนาเฮาค่ะพุ้นน่ะ หลังใหญ่เนาะเธอเนาะ <laughs> มาพี่น้อง ล้างปูกันนะค่ะ ล้างปูสิไปดอง แต่ว่าเขาจะไปล้างอีกเยอะ ล้างอันนี้ เขาล้างขี้ดินออกก่อนค่ะ ตัวใดที่ว่ามันสะอาดแล้วกะ มันแล้วล่ะ แกง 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 แกงสิค่ะ เห็นปะ มันก็สะอาดเลยดอก ปูยามนี่มันมัน เขียดฮ้องแงกแงกแงกดียามมื้อแลง พูดนะ มึงดู เดี๋ยวสิไปล้างใหม่ตอนเพิ่นนอกก่อน ตอนนี้มันสิหนีบมือเฮา ตรงเอายุดยังขี้ตมว่าเป็นหยังเนาะ อันนี้มันยังขี้เหนียว หลายหลายเด้อค่ะ ได้หลายอยู่น้อง
นี่ตัวงามอยู่เนี่ย
ปูมีตัวงาม
ไปกินเขาก็ไปหาเอาธรรมชาติเขาเลยครับ
กล้ามโคงได้ค่ะ บ่มีสารเคมีหยังพี่น้อง ปูอยู่นำนานี่บ่มีสารเคมี เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ยาฆ่าปู หรือว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกพืชปลูกผักที่ใส่สารเคมีนะคะ พุ่นน่ะ กล้ามโคง เนี่ย ดู เนี่ย เอากัน โอ๊ย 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 ขนาดผู้เชี่ยวชาญด้านปู จับกันยังถืกกัด เดี๋ยวเสริมล้างอันนี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วก็ไปล้างอีกน้ำหนึ่งก่อน ล้างอีกน้ำหนึ่ง ใส่น้ำสะอาดไปนะค่ะ ใส่น้ำดื่มเขาเลย เพราะว่าเพิ่นเนี่ย เพิ่นดินมีดินติดอยู่นี่นะ เห็นปะ ล้างให้สะอาดแล้ว เวลาเอาไปดองเขาก็จะได้กินแบบว่าเอากินดิบเด้อค่ะ กินดิบ แต่ละขั้นตอนขั้นตอนเนาะค่ะ ดองอีกระปู แต่ว่ายามนี่นะ เพิ่นมัน ปูยามนี่นะ แกะเบิ่งนี่เหลืองอุ้ยๆ เลยนะ เฮ็ดทีละขั้นตอน โอ้ บ่แม่นหน่อยๆ เนาะ
แม่น
มื้อหน้าเฮาก็กะว่าเพิ่นเฮ็ดพังแล้วเฮาก็ค่อยเอาอีก กะว่ามันเจาะรูล่ะ ขูดฮูล่ะ เพิ่นแสดงให้เฮาเห็น เฮาก็ค่อยไปเอาอีก เนี่ย ซุมใส่ใหญ่ค่ะ นี่ล่ะพี่น้องมาดูค่ะ
แต่ฮูที่เลิกกับ
แต่ว่าซุมใส่น้อยเพิ่นบ่ค่อยเปลี่ยน
รีบหัวนี่เด้อนี่ รีบหัว
น้อยๆ เพิ่นบ่ค่อยเปลี่ยน นี่ค่ะ ขั้นตอน อันนี้เฮาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขั้นตอนต่อไปเฮาเอาไปปูไปนอกก่อนเด้อค่ะ ก่อนไปดอง นี่ค่ะ เอาไปนอก ตายพอดี
นอกไว้ครับ
นอกน้ำแข็งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นอกน้ำแข็งไว้ ให้เนื้อเพิ่นกระตุ้นขึ้น ให้เนื้อเพิ่นแบบแซ่บนะ บ่เว้า เวลาเฮาดองมันแล้วเพิ่นก็บ่เว้า นี่ เอานอกไว้ค่ะบัดเนี่ย ประมาณเพิ่นนอกกันแล้ว เฮาก็เอานำไปดองได้เด้อค่ะ
นี่
มาค่ะบัดนี้พี่น้อง ปูเฮาก็นอกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แน่ เห็นบ่ นี่ ได้แล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าจักนาทีแล้วเด้อค่ะ แต่ว่านอกปู ปูนอกแน่แล้วเฮาก็เซฟเนื้อปู กะว่าปูเย็นเลยล่ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ เอาใส่เลยได้อบัดเนี่ยค่ะ ใส่โหลเนาะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยปู ได้กะโหลหนึ่งพอดีป่ะเนี่ย เธอว่า
ได้พอดี นี่เขาก็หานะครับ พอได้อยู่ได้กินนี่นะเนาะ
พอได้อยู่ได้กิน อันนั้นเพิ่นยังมาขอซื้ออยู่
อยากกินหยังเขาก็ไปหาลองเบิ่งก็พอได้กินอยู่เนาะ
หมายถึงว่าไทบ้านนี่พี่น้อง เพิ่นขี่รถไปเสื่อมก้นอยู่นั่นเนาะ ถ้าแม่นดูก้นได้ขายอีหลีเด้ เพิ่นก็อยากอ๋ออยากอันอ๋ออยากอ้อม เพิ่นก็คิดอยากอ๋ออยากอ้อมอยู่ ปูกันเลย โอ้ยเย็นแท้ โอ้ กล้ามโค้งถูก นี่เห็นไหมตะลุ่นนี่เห็นปะ เอาง่ายอีกเด้เนี่ย แต่ว่าบางโตก็สุดยอดพุ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
แล้วบ่เธอ
นี่แหละค่ะ เขาก็ใส่โหลเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่โหลเรียบร้อยแล้ว เขาก็กระเทียมเขานี่แหละเด้อค่ะ ใส่พอประมาณพอหอมเนาะพี่น้อง ง่ายๆ แต่ว่าสาวเสริมสิบ่ใส่น้ำเกลือน้ำหยังเด้อค่ะ สาวเสริมสิใส่อันน้ำปลา น้ำปลายี่ห้ออีหยังก็ได้เนาะ เพราะว่าจะเป็นตานั่นตานี่เด้อค่ะ ที่บ่แม่นที่ปลารสกับปลาหมึกน่ะ อันนั้นมันจะเค็มโพด ชูรสน้อยหนึ่งค่ะ ขอนัวค่ะ ใส่น้ำปลาทั่วไปแบบไหนพี่น้อง น้ำปลายี่ห้อหยังก็ได้พวกนี้ ความเค็มของเพิ่นก็สิอันนั้นเด้อค่ะ เฮาก็เติมลงไปโลดค่ะบัดนี้ เติมลงไปเลย หลายตาเนาะ ตาเนาะ ไม้ตาหยังในบุหลายพี่น้อง โอ้ คือพอดีพอเจาะข้อเหมาะกันแท้ ดู พอดี พอดีค่ะ น้ำปลาขวดหนึ่งใส่โหลพอดี ปูกันซ้ำว่าได้มาใส่กับโหลนี่เลยเนี่ย
เขย่า เขย่าครับ
อันนี้เพิ่น เพราะเพิ่นตายแล้วปะกะ อันนี้หยังกันล่ะ นอนเซ็ตละค่ะ เพิ่นน่ะ มึงดูพี่น้อง ปูดองค่ะ หลายท่านเพิ่น พี่น้องเพิ่นก็อยากได้อยู่ ยามฝนพุ่นละเด้อค่ะ หาวิธีส่งก่อน ดองเป็นละอาจจะแบบอันใส่สุญญากาศไปโลดจังซี้เนาะ เธอว่าบ้างเนาะ แบบนั้นจะดีกว่า รอยามฝนก่อนนะค่ะ ยามนี้มันอืดพี่น้อง หายากหลาย สาวเสริมต้องไปก้นเอากับนายหูดำเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปก้นปูมาละกันน้ำมาดองนะค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง หลายๆท่านเพิ่นก็สิอันถามเข้ามาอยู่ว่าดองปูสูตรนี้มันดีจังใด มันดีที่ว่าเนื้อมันจะบ่เว้านะค่ะ เวลามันเป็นมา 2 คืนนี่ก็ถือว่ากินได้ละ ผู้ลางคนมันก็กินแล้ว แต่ว่าอยากให้แซ่บก็ประมาณ 3 คืนน่ะ 3 คืนถ้าเฮาบ่เฮ็ด ถ้าบ่ถืกสูตรมันจะเว้าแน่ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดถืกสูตรน่ะ เนื้อปูมันก็ยังเต็มอยู่คือเก่าค่ะ ยามมันเป็นมาค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเสริมแล้วกัน นายหูดำนำเด้อค่ะ มื้อหน้าสิพาไปก้นใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาแล้ว สวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ